สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับ มาครับ ตามสัญญาที่ผมบอกนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปิดกล่องเลเวล 100 ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วพร้อมกับจะพาเพื่อนๆไปดูด้วยนะครับว่ารับอาวุธเลเวล 100 เนี่ยที่ไหนนะครับผม โอเค ขั้นแรกครับ เรามาเปิดกล่องเลเวล 100 ก่อนเลยครับปึ๊บสิ่งที่เราได้มานะครับ ก็จะเป็น Time Guardian นะครับ Battle กับ Bubble Gum แล้วก็ Job Manual นะครับ แล้วก็กล่องต่อไปก็เป็นกล่อง 110 เนาะก็ปกติ อ่ะ มีเพื่อนๆหลายคนเปิดมาช่องนี้ปุ๊บ อ้าว ของฉันอยู่ไหนทำไมเป็นยังเป็น Time Keeper คือของช่วงเลเวลแรก ๆ อยู่ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เพื่อนๆมาเปิดอันนี้ Time Guardian Box ครับเนาะนี่ เขาจะบอกว่ามีโทเค็นนะครับ Time Keeper ต่างๆนะครับ อยู่ในกล่องนี้เนาะเออเพื่อนๆที่หาไม่เจอไม่ต้องตกใจ มันอยู่ในกล่องนี้นะ มันยังไม่เข้ามาเป็นชิ้นๆแบบตอนที่เราเลเวล1เนาะอ่ะโอเคกดกันครับปึ๊บ เมื่อเรากดออกมาเราจะได้อะไรอีก ได้สัตว์ขี่นะครับ 3 วัน ได้ Bubble Gum ได้ประกันนะครับผม ส่วนสิ่งที่จะได้มาคือนี่ โล่ รองเท้า ผ้าคลุม หมวก แล้วก็เสื้อนะครับ มา เดี๋ยวเราลองมาส่องกันดูครับว่ามันเป็นอะไร เมื่อเราส่องเสร็จใช่ไหมครับ เราจะได้มา 1 2 3 4 5 ชิ้นนะครับ โดยเซตนี้มีหมวกนะครับ นี่เนาะ อ่ะ อ่านตรงนี้คร่าวๆก่อน เดี๋ยวหมวกเนี้ย มา Review ให้ดูแน่นอนครับ เทียบกับไลเวิร์ด spoil ไว้ให้แค่นี้ก่อนเนาะ อ่ะ นี่คือชิ้นที่ 1 ครับ ชิ้นที่ 2 เป็นส่วนของผ้าคลุม ฟรีบวก 20 Mage Defense บวก 5 Perfect Dodge บวก 5 ทนทานต่อธาตุ Nature 15%นะครับ ก็คือน้องๆเลดิกเลยนะครับ รองเท้าเนี่ยดีกว่าอันแรกยังไง HP บวก 500 SP บวก 100 นะครับ Mage Defense บวก 4 ลดการไล่เวท 5%แล้วก็ regen เลือดกับ SP เพิ่มขึ้น 15%เนาะเออดีกว่าอันแรกแน่นอน แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเสื้อ All Stat บวก 2 คล้ายๆกับหมวกครับ แต่ไม่มีเรื่องการดูดเลือดนะ อ่ะ นี่คือ 5 ชิ้นนะครับที่เป็นส่วนของการสวมใส่ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องอาวุธกัน ส่วนถามว่าอาวุธอะทำไมมันไม่โผล่มาให้ มันไปอยู่ตรงไหน ขั้นแรกนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่พอนเทล่าแล้วไปรับที่กลางพอนครับ โอเค เดี๋ยวตามผมไปดูที่พอนเทล่ากันเลยครับผม โอเคครับ เรามาถึงกันที่พรแล้ว ให้เพื่อนๆเดินตามผมมานี่เลยครับผม มาครับ เนี่ย เรามาถึงที่กลางพอลแล้ว ตัวเนี้ยอธิบายก่อน มันจะเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับทำเสื้อเราให้เป็นธาตุครับ มีทั้งหมด 8 ธาตุนะ เดี๋ยวเพื่อนๆสนใจเพื่อนๆมาลองกดทำธาตุดูเองแล้วกันนะครับ ส่วนตัวที่ผมบอกคือตัวนี้ครับ Equipment Provider นะครับ เราจะมารับอาวุธกับเขาตรงนี้ทุกสายอาชีพนะครับ ไม่ใช่เฉพาะอาชีพ Bishop เนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองรับดูครับ Probation Bible นะครับ เห็นไหม เราจะได้อาวุธมาตรงสายอาชีพนั้นพร้อมบวก 7 นะครับ คุณเล่นแอด คุณก็ได้กาตา คุณเล่นลูไนท์ คุณก็จะได้ดาบนะครับ เราไม่สามารถเลือกได้ อย่างผมเล่นบิชอป ผมไม่สามารถเลือกเป็นกระบองได้นะครับ ส่วนใครเล่นชูล่า คุณก็จะได้เป็นสนับนะครับ เรามาดูครับ MATK บวก 40 พลังโจมตีของ Duper Light เพิ่มขึ้น 20% Duper Light คือ skill นี้เนาะ ทุกการเพิ่มขึ้นของ base level นะครับ เพิ่ม MATK บวก 6 จนถึงเลเวล 160 เมื่ออัปเกรดถึงบวก 7 ทุกๆ 1 เลเวลของไคลี่เพิ่ม MATK อีก 1% สำหรับสายอาชีพ Bishop นะครับ แล้วก็สวมใส่กับเซตทั้งเซตนั้นน่ะ บวก ASPD อีก 2% Max HP อีก 10% อันนี้คือดีมากเลยนะ เท่ากับว่ากิจกรรมเนี้ยเซตเลเวล 100 รวมถึงเซตเลเวล 80 เนี่ย เราได้ ASPD ขึ้นมา 5 เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มี status ตรงเนี้ยให้เพื่อนๆมาลองดูแล้วกันว่าใครอัพอะไรตรงไหนได้เท่าไหร่นะครับเนาะ ถ้าอธิบายไปทั้งหมดเดี๋ยวมันจะเยิ่นยาวนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยคล้ายๆกันกับทุกอาชีพนะครับ มาเดี๋ยวเราลองมาใส่ให้ดูครับว่าเรา ASPD ได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมลองเซตผมดูก่อนว่าเราได้ ASPD อะไรเท่าไหร่นะครับ buff ก่อนนะครับ ที่เราใช้ประจำคือ AB อ่ะ ตอนนี้ได้ 186 ผมลองใส่ Apple Ring ก็ 186 ใช่ไหมครับ มา เดี๋ยวเราลองใส่ครบเซตครับ Probation Archbishop ครับ 184 ใช่ไหมเหลืออีกชิ้นเดียวนะ ขึ้นมา 191 เลยนะครับ คือเยอะมากๆ โล่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ไม่มีผลอะไรเนาะ ใส่แล้ว ASPD เราลดนะครับ ขึ้นมา 191 เยอะมากๆ เพื่อนๆ แบบ เยอะจัดๆเลยนะครับ แล้วก็ได้ ATK MATK เพิ่มขึ้นมามหาศาลเลยนะครับผมว่ามันดีเลยแหละครับสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่สำหรับผมเนี่ยที่ไม่ได้เลยคือ คีเบิลนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปลองตีไข่ให้ดูนะครับ อันนี้ผมจะไปตีไข่ให้ดูนะ ว่าความเร็วเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวเทียบกันกับเซตที่เราใช้งานด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงไข่ครับ มาครับ เราใส่เซตเนี้ย เพิ่มได้ถึง 192 นะเพื่อนๆลองดู คีผมอยู่ที่ 800 กว่าใช่ไหม แต่มันตีรัวกว่าครับ มันก็มีโอกาสจบมอน ได้ง่ายกว่านะครับ เนาะ ไป ลองแบบนี้อาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวไปลองที่แมกมาโกเลมชั้น1ให้ดูเลยครับ ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่แมกมาโกเลมชั้น1ครับ อ่ะครับ ผมมาอยู่แมกมาแล้วนะ เดี๋ยวผม buff ก่อน อ่ะทำทุกอย่างให้เสมือนจริงที่เราใช้เก็บเลเวลครับ เดี๋ยวเรามาลองเซตนี้กันครับ โอ้ มันมากนะคุณ ผมว่าเราจบมอนได้ไวนะครับ เพราะ APD เราสูง ก็คิดอยู่ประมาณ 800 กว่าๆนะครับเนาะ ผมว่ามันใช้ได้เลยนะ สำหรับผม อ่ะ เดี๋ยวลองต่อครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปลองเซตที่เราใช้ประจำครับ ว่าจบมอนเป็นยังไงเนาะ โอเคครับ ไป เราไปหามอนกันครับ แค่นี้ก็พอจะ มองอะไรออกแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะเบากว่านะครับ เนาะ แต่สิ่งที่ได้มาคือเรื่องคีเบิลนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปสรุปกันที่เมืองครับ มาครับ เรากลับมาสรุปกันที่เมืองครับ ก็ในความรู้สึกผมนะครับ บอกเลยว่าเซตเลเวล100อ่ะ ได้ ASPD ที่เพิ่มขึ้น และก็ ATK MATK ที่มากกว่าเซตที่เราใช้อยู่ปัจจุบันจริงๆนะครับ เนาะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย ผมทำให้ดูเห็นๆทั้งไข่ ทั้ง Monster จริงๆ Run on Product ครับ ให้เกิดข้อเปรียบเทียบทั้ง2อย่าง ส่วนสิ่งที่หายไปสำหรับผมคือ คีเบิลครับเนาะมันจะเสียเรื่องคีเบิลออกไปก็ของแบบนี้มันไม่มีอะไร ดีไปซะทุกอย่างหรอกครับ เราได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง ถ้าเราอยากได้คีเบิลเราก็ต้องไปใส่เซตที่เราใช้ ซึ่ง ASPD มันต่ำมาก มันก็จะจบมอนได้น้อย ยิ่งเรายืนกับมอนนาน เราก็ยิ่งมีโอกาสตายได้นาน เพราะอาชีพเนี้ยมันไม่มี skill หมู่เหมือนชูล่านะครับ ส่วนเซตเวล100ดีไหม ผมมองว่าดีครับ ดีตามผลงานที่มันออกมาจริงๆ ไม่ใช่ดีเพราะความรู้สึกนะครับ ได้ทั้ง ASPD และก็ ATK MATK ที่เพิ่มขึ้น ตีแล้วสนุกมากๆครับผม ส่วนถามว่าเหมาะไหมที่เราจะใช้เป็นเซต End Game End Game ของผมคือ ใช้ยันเลเวล175 ก็คิดว่าเหมาะนะครับสำหรับสายฟรีนะ แต่สำหรับคนที่เปลี่ยนของบ่อยๆเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วกัน ผมไม่ฟันธงว่าเหมาะหรือไม่เหมาะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่คุณใช้แล้วกัน ไอเซตเนี้ยมันคงเก่งกับ monster แต่เรื่องบอสหรือการไป war ผมคาดว่าน่าจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับ อาจจะไม่ครอบคลุมแบบนั้นเนาะ ก็แรกๆผมอาจจะใส่เซตนี้เก็บเลเวลไปก่อนครับ ส่วนไอเซตหมวกงูที่เป็นคีเบิลเนี่ย เราก็เก็บไปก่อน มันไม่เสียหายครับ เอาไว้อนาคตครับ ถ้าเราเริ่ม จะเก่งแล้วเราอยากได้คีเบิลเราก็ไปสลับใช้อันนั้นเนาะ ก็คงไม่ได้ขายทิ้งอะไรนะครับ โอเค ก็ดีครับสำหรับสายฟรีเนาะสำหรับทุกอาชีพ ขนาดผมเล่นบิชอปยังโหดขนาดนี้ เพื่อนๆที่เล่นลูไนท์หรือแอดหรืออาชีพอื่น ผมว่าสนุกแน่นอนครับ เนาะก็มีทางเลือกที่มากขึ้น น่าจะฟาร์มได้ดีขึ้น แล้วก็เลเวลได้ดีขึ้นนะครับ โอเค วันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้เนาะ ถ้ามันมีข้อผิดพลาดอะไร ผมต้องขออภัยด้วย อาจจะพูดอะไรที่ ดูวกไปวนมานะครับ หรืองงๆไปบ้าง ก็ต้องขออภัยเพราะ แกะกล่องออกมาแล้วก็ Review ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับผม ส่วนใครเคยดูแล้วเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยครับ อาจจะมาทำให้ช้านิดนึง พอดี ผมติดทำงานนะครับ ก็เลยมา Review ให้เพื่อนๆช้านิดนึง ก็เดี๋ยวขอตัวไปเก็บเลเวลไปฟาร์มเงินต่อก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ ถ้าชอบหรือถูกใจยังไง ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Viva ด้วยนะครับ ส่วนใครที่เคยดูแล้ว ก็เลื่อนผ่านไปก็ได้ หรือถ้าไม่ชอบก็อย่า dislike กันก็พอนะครับ แค่เลื่อนผ่านก็พอเนาะ โอเค เดี๋ยวรอบหน้ามา Review ให้ดูแน่นอนครับ หมวกไลเวิร์ดเขียว อันนี้ผมเรียกไลเวิร์ดเขียวแล้วกันว่ามันจะดูด HP SP ดีเท่าไลเวิร์ดของจริงหรือเปล่านะครับ ยังไงกดติดตามไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนวันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม